เอา
ยิ้มไม่
อันนี้จะหลอกไปอ๋อออกรายการ
พี่โจ๊กวันนี้ไม่ขาวไม่ไม่ใช่เสื้อนักศึกษาแล้วนะ
ใช่
ฮะ
พี่โจ๊กเขาบอกว่าเจอไบร์ทใส่แต่ชุดนักศึกษา
ใครเจอแต่ชุดนักศึกษา
พี่โชค
ออกมาช่วงว่า ผลเหรอ
แม้ตาเป็นประกายด้วยวันนี้
จริงเกิดประกาย
ได้ออกกำลังเมื่อคืนไง
เมื่อคืน
ออกกำลังกาย
หน้าใหม่
อะไรนะ มาแล้วเหรอ
มันกำลังมา
ห่วยสัญญาณหาย ตาเป็นประกายจริงๆแต่กดไม่ได้นะเดี๋ยว
ไม่ปอหัวฟูมากเลย
สิงโตเพิ่งสระมาแล้วไม่ได้เป่าไม่ทันรีบไปทำงานแล้วก็รีบแวบมาเนี่ย
พี่ปอสวัสดีครับ
ปอยมาซุ่มเลยอะปอย
ด่าเลยด่าเลย ฉันด่าเลยแก
เหมือนไกลอะไกลกล้องเราอะ ไปจุดนี้ได้ไหม
ไปไหม
เออนี่แหละ
ใครมาแล้วบ้าง
ยังไม่เห็นมีใครเลย
บางคนก็ไม่ค่อยว่างกันนะ
แล้วรู้ไหมว่าจะเลิกดึกไม่ดึก
อยู่เข้ารายการอ่ะกี่โมงอ่ะ
แค่นั้นเองเหรอ
เลิกกี่โมง
รายการ
แล้วเข้ารายการห้าโมงรายการสดห้าโมงเต็มเสร็จเสร็จถึงทุ่มนะรายการอ่ะแล้วมีซ้อมต่อปะ
ตารางถึงสี่
เฮ้ยถ้าไม่งั้นก็พี่ก็กลับมาไม่ทันแล้ว เราแค่ทุ่มเหรอ
ตารางงานไม้มันถึงสี่ทุ่ม
อืมวันนี้มาตัดชั่วโมง
โอ้เสาร์หน้าแล้วเหรอ
ใช่
ว้าว
เป๊ะยังอ่ะเป๊ะยัง
เย้
มืออาชีพ
เป๊ะยัง
โอ้ยยัง
อันดูบ่อย
แหมยัง
วันเฉลิมกระจุยเอาไว้ได้ไหม
คิดหน้าแหละต้องสงสัยดึกทุกวันเนี่ยการทูยาวว่า สิบสี่ก็ต้องไปซ้อมนู่นแล้ว
เสาร์
พรุ่งนี้วันเสาร์ เออเขาไม่ซ้อมต่อเหรอพูดถึง
ไปรับหน่อยดิ ไปรับหน่อย
เสียววูบเลย
เสียวอะไร
เสียวอะไรอ่ะ
จะจะถึงเวลาแล้วไง
อ๋อ
ไปพลาดบนเวทีแย่เลยนะ
เออทำไงวะถ้าพลาดอย่างเงี้ย
ก็แก้สถานการณ์ต้องพยายามฝึกแก้
แก้สถานการณ์ไง
โอ้ยตายแล้ว
สถานการณ์
เออ
เออ ก็ต้องใส่อะไรไปก็ได้ให้มันแบบว่าเพราะมันเป็นละครตลกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ปรึกษาป้าแจ๋ว
แต่ถ้าเกิดสุนทราภรณ์อะไม่ได้แน่ เละมาก
<laughs>
อันนั้นน่ะ
ป้าแจ๋วตัวเล่นละครเวทีเลยปรึกษาได้เลย
ใช่
เออถ้าตื่นเต้นถ้าอะไรยังไง
มันไม่ใช่ง่ายๆนะด้นสดอ่ะ
เอาถูก
อุ้ยอย่างไบร์ทไม่ยากหรอกที่ทุกวันนี้ก็ด้นอยู่แล้ว
ต้นถอยหลัง
ถ้าด้นแล้วบางทีมันไปนอกเรื่องแล้วมันแบบเพื่อนจะต่อไม่ถูกเลยเออ
เดี๋ยวเพื่อนต่อไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ไบร์ทก็ดูในว่ามันเนื้อแนวแนวทางเขาเกี่ยวกับอะไรเราเอาแค่ความ
เออ
เออถ้าแนวตลกไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจพอ
ไถไปนิด
อืม
ก็อย่าด้นไป
นึงนะ
ใช
ไกลดิ
เออเราอย่าด้นไปไกลดิ
่
นี่คอนยังด้นได้นะ
เราให้มันอยู่ในเนื้อเนื้อเรื่องที่เขา
เออ
อืม
เล่นอยู่ไง
ดูมินิคอนดิ
นี่คอนยังด้นได้นะ
อันนั้นมันอะไรก็ได้พูดพูดไปเถอะ
<laughs>
เอากระล่อนกระล่อนใส่เข้าไว้ไง มันจะได้เนียนเนียน
เอา inner จากข้างในอ่ะ
เออ
ไม่เอาความเข้าใจของเนื้อเรื่องก่อนดีกว่าว่ามันแนวมันเนื้อเรื่องมันเป็นแบบไหนแล้วเราก็ค่อยถ้าเกิดเราลืมบทเราก็เสริมเสริมเขาได้
เออ
แต่พี่เชื่อว่าไบร์ททำได้ในเรื่องความเรียน
นะ ในเรื่องออกจะรอ
แล้วสามรอบนี้จะเล่นเหมือนกันป่ะ
เอ๊ะ
เหมือนกันไหมอะสามรอบอะไบร์ท
ฮะเล่นเหมือนกันป่ะ
ไม่รู้
เอารอบแรกดีกว่าถ้าทางจะสนุก
อย่าลืมนะไปไม่ถนัดนะด้านเนี้ย
เก่งเอง
เอาเดี๋ยวก็มันก็นั่นเอง
อืม
มันอยู่ที่ใจเราเชื่อหรือเปล่านะว่าเราทำได้
ไว้ชื่ออะไรอ่ะละคร
อะไรนะ
สามคู่อ่ะสามคู่ชื่ออะไรเกิดประกายป่ะสุดที่
สุทธิธรรม
เฮ้ยเกิดว่าไกลไอ้นี่ไงตายแล้วจำมั่วแล้ว
ตัวเบอร์ไง
เออเดี๋ยวไม่ใช่ไปเล่นเสร็จ ผิดชื่อผมก็
ผมเกิดประกาย
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจพี่โชคแล้วเข้าใจ
ลากกระเป๋าออกมา
ผมนน
พี่โชคแล้ว
ตอนตอนซ้อมอ่ะชอบเรียกพี่ไอซ์กับพี่หลินอ่ะสลับกัน
อ้าว
อ๋อ
เจี๊ยบกับติ๋มเนี่ยสองคนเนี้ย
ชื่ออะไรนะ
เจี๊ยบกับติ๋ม
เห็นคล้ายกันเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่ไม่รู้ว่าคือไปไปเข้ากับสองคนไง
เยอะใช่ไหม
เออ
แล้วบางทีมันชอบหลุดเป็นเจี๊ยบบางทีชอบหลุดเป็นติ๋มงง
ต้องพยายามคิดก่อน
ก็ตอนนี้เวลานี้ก็เวลานั่นก็เรียกชื่อนี้ไปเลย
เอาเอานึกว่าไปแล้ว